สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่นุ่ยกับพ่อแหลมทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official เนาะค่ะพี่น้องมาเบิ่งผู้เฒ่านอนพ่อจะนอนหลบหยังพ่อ
หลบฝน
หลบฝนย่านแห้งบ่
ย่านตัวฝนกับฟ้า
ฝนแหลกบ่
แนวอื่นก็บ่ย่านเด้
ฝนคักฝนแน่เนาะพ่อเนาะ
โอ้ย
พี่น้องเดี๋ยวแม่นุ่ยสิพาไปเบิ่งหลังจากฝนเซาตกแล้วเกิดอีหยังขึ้นกับ เถียงนาน้อยของแม่นุ่ยกับพ่ออีพ่อแหลม พี่น้องตามไปเบิ่งเลยแม่นุ่ยสิพาไปเบิ่ง หลังจากที่เจอทั้งลมทั้งฝน ฝนกับฝนคักฝนแน่ลมกับลมแน่ พ่อใหญ่กะเที่ยวหายแต่แม่นุ่ยบ่ให้แม่นุ่ยออกนอกห้องแม่นุ่ยก็ห่วงของ เบิดเรียบร้อยพี่น้องหม้อแหกแตกกระโปะลงสระพ่อใหญ่การเบิด
สิได้เท่าเอาเนี่ย
สิได้เท้าเอาเด้พี่น้องบัดนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้ อีหยังก็ลงไปในสระเบิดหลังคาก็ไปเบิด
รอบบ่มันป่าเต็มแล้ว
รอบอีพ่อแหลมกับปิวลงสระพ่อใหญ่การบ่แม่นปลาเขาเต็มแล้วบ่พี่น้องป้าแม่หนุ่ยสิพาไปเบิ่งปลาตามไปพี่น้อง นี่ สภาพหลังจากฝนเซาตกแล้วพี่น้อง เมื่อกี้ห้องก็เปียกเบิดเด้มันเข้าทางประตู ลอดประตูไปพี่น้องเบิ่ง เนี่ยแมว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  มาดูสภาพตอนนี้นะจ๊ะนะจ๊ะ
โอ้
มันใส่รองเท้าไม่ได้นะเนี่ย
ฝนว่านขาด
มันใส่รอง
ฝนว่านขาดเด้อเฮ้ยสาวฝนว่านขาดเด้
ฮะ ฮะ
ตำนี้มันก็พาได้เด้ จะบ่ย่านหลายเด้อ
แม่หนุ่ยพามาเบิ่ง
ฝนว่านขาดเนี่ย
สภาพตอนนี้นะจ๊ะ เนี่ย <laughs> ห้อยมานองตองแนงคืออะไร สมบัติแม่นุ้ยอยู่ไหนเนี่ย ผุ่นพี่น้อง จักอีหยังต่ออีหยังผุ่นอยู่ในสระผุ่น มวยแม่นุ้ยไปใส่ละมวยกับหมอ มวยกับหมอไปทางไหนล่ะผุ่นเมืองสภาพกระท่อมแม่นุ้ย พี่น้องเอ้ยทั้งลมทั้งฝน งาใหม่ปิวว่อนเก้าอี้ปิวเวินเวินทั้งสังกะสีหลังคากระท่อมเบิ่งสภาพพี่น้อง แม่หนุ่ยกำลังว่าสิมากินข้าว เสียงลมเสียงฝนเอาหยังนำกับว่าท่านพูนหนึ่งปลากับถ้วยเจียวแม่หนุ่ยอยู่ในสระพูน พูนพี่น้องเบิ่งพูน หลังคาไปหมดเลย นี่ น้ำท่วมอีกต่างหากเลย ตอนฝนแห้งๆลมแห้งๆแม่นุ่ยอยากถ่ายพี่น้องเบิ่งจังแต่พ่อเลาห้าม พ่อแหลมเลาห้ามเลาบ่ให้มาออกนอกห้องเลย น้ำท่วมถิ่นอุดรแล้วถิ่นสารคามแล้วนี่ สภาพตอนนี้พี่น้อง เบิ่งงาไม้งาไหลก็หักเต็ม เบิ่งแหน่ตากบักพริกจนว่าแห้งแล้วจั่งใดค่อยว่า โอ้ยน่ะ อุตส่าห์ตากจังว่าจักว่าจักมื้อ นี่แหม แม่นุ่ยตากบักพริกจนว่าแห้งแล้วว่าหั่นให้พ่อใหญ่หามมาหลบฝนซอยเพิ่นน่ะ ซอยบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่ง รอบๆกัน พุ่น งาไม้งาไหลหักระเนระนาดเลยพี่น้องพุ่น ปลิวว่อนเวินเวินพุ่นงาไม้ งากฐินณรงค์ พุ่นน่ะสังกะสีครัวแม่นุ่ย สังกะสีบ้านแม่นุ่ยลงมาฮอดครัวพี่พุ่นพุ่น เบิ่งไปเบิ่งของในสระก่อน มีอีหยังแหน่สิพาไปสำรวจ อีพ่อเลาไปเป่งน้ำลงสระแล้ว บ่มาคราวเดียวเด้พี่น้องเทิงลมเทิงฝนบ่ฝนตกโดนอยู่แต่ว่าลมน่ะก่อนฝนสิตกน่ะลมวือวือมาคราวเดียว เก็บหยังนำก็บ่ทัน ใส่รองเท้าไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> เบิ่งพี่กระด้งทรายเขาแม่นุ่ย มาอยู่พี่ เบิ่ง ถังฟืนแม่นุ่ย พูนถ้วยชามแม่นุ่ย พูน ถ้วยชามอยู่พูน พูน สภาพตอนนี้นะจ๊ะสภาพตอนนี้นะจ๊ะ อีพ่อเลาขุดอันนี้อยู่พูนแล้วก็เลาว่าสิมาต้มข้าวกิน บ่ทันได้เฮ็ดหยังซ้ำวือวือมาบัดเดียว พ่อใหญ่ พี่มาเก็บเบ็ดเจ้าแม่นี่ พี่เบ็ด นี่คันเบ็ดเจ้า นี่ เอา อย่าเว้ายาว แม่นุ่ยว่าอัน ฝนเซาตกแม่นุ่ยสิมาเก็บเอามวย ตอนนั้นเห็นมันฟูอยู่ แม่นุ่ยมาส่องเบิ่งเห็นมันฟูอยู่แม่นุ่ยว่าฝนเซาตกแล้วแม่นุ่ยสิมาอันเก็บเอา บ่เห็นแล้วพี่น้องจมแล้ว มันหนักเนาะ มันหนักมันก็จมตัวแม่นบ่ทางผุนเดี๋ยวแม่นุ่ยไปเบิ่งทางผุนก่อนถ้าแม่น่ะสิได้ต่อยเอาพี่น้อง หาไม้มาต่อยเอา สภาพพี่น้องเอ้ย ไปเบิดแล้ว คุยกันกับอีพ่ออยู่ว่าอัน ให้พ่อใหญ่ลีพาไปหาซื้อไผ่หญ้าใหม่เป็นหยัง มาเฮ็ดใหม่เพิ่นน่ะผุนม้างเบิดแล้วพี่น้อง หม้องรับแขก VIP แม่นุ่ยไปแล้วไปเบิดแล้ว พี่น้องมาสิได้ใส่ต้อนรับแขกบัดนี้ สิบ่ได้เรี่ยไรบ่ ไปสิไปแจ้งไสนอนี่ <laughs> เฮียนพังนี่สิไปแจ้งทางใดนี่พี่น้อง สังกะสีแม่หนุ่ยปลิวมาฮอดพี่ โรงครัวเฮากับเปียกเบิดพี่น้อง จักแฮงบ่แฮงพี่น้องคิดสภาพเอาเด้อจ้ะ พูนกระท่อมแม่หนุ่ยอยู่พูน สังกะสีปลิวมาฮอดพี่แผ่นหนึ่งอยู่พูนแผ่นหนึ่งอยู่นี่ โอ้จักลมแฮงบ่แฮง เก้าอี้อีหยังถังน้ำปลิวลงสระเบิด แม่หนุ่ยสิมาเก็บเอามวย หาไม้มาต่อยเอามวยก่อน ลมคักลมแน่เทิงฝนฝนก็แฮง พ่อใหญ่เลาเป่งน้ำอยู่ทางพุ่น แม่หนุ่ยหาเก็บสิ่งเก็บของในสระอยู่พี่น้อง เลยสต็อปไว้ ไปเอาหวดเอาหวดเอามวยขึ้น ผุนจักอีหยังต่ออีหยังอยู่ในสระ เบิ่งสภาพตอนนี้ เป็นทะเลตมไปแล้วตอนนี้ ง่าไม้ง่าไหลหักเต็มผีสังกะสีแม่หนุ่ย ปลิวมาฮอดพี่ ง่ากฐินณรงค์ปลิวว่อน เบิ่งสภาพ เบิ่ง โอ้ย <laughs> ฮอยแม่หนุ่ยย่างเด้นี่เพราะว่ามันใส่รองเท้าบ่ได้พี่น้อง มันใส่รองเท้าไม่ได้ เว้ย ลมแฮงอีหลีลมแฮง มันเป็นสายเลยไหม มันเป็นสายเลยเด้พี่น้องตอนลมมันมานะ แล่นเป็นสายมาหลายหลายหลายอยู่ แม่หนุ่ยยืนเบิ่งทางหน้าต่าง ว่าสิออกมาเก็บของพอแล้วไหวออกมา ไปหมดเลยไม่เหลืออะไรเลย แม่หนุ่ยก็สิไปเก็บถ้วยเก็บชามเด้บัดนี้ พ่อ ทำอะไร
กล้วยรอ
ฮะ
กล้วยรอ
กล้วยรออีหยัง
กล้วยรอเงี้ยนี่แหละ
คือแปลว่าจังไดหนูบ่ฮู้จักความหมายมัน
คนโบราณเขาเอิ้นกล้วยรอ
กล้วยรอ แม่หนุ่ยบ่ฮู้จักดอกคำว่ากล้วยรอ น้ำท่วมเฮียนเราเราเป่งลงสระ ไปเบิดแล้วพี่น้อง ที่รับแขก VIP พ่อแหลม โอ้ยเนาะ โพดโพเนาะ ฝนมันตกอึ่งมันออก กบมันฮ้อง อย่าเฮ็ดหลายมันสิเมื่อย เซาละ เซา เซา พอ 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 มันสิเมื่อย หาเก็บถ้วยเก็บชามก่อนพี่น้อง เสียงไผมาบัดนี้ เสียงผู้ใดมาล่ะบัดนี้ <laughs> พู้น พู้น
คุณน่ะ เอาทั้งบนมาสำรวจแล้ว
ปลอดภัยไปเนี่ย
แบบไหนเนี่ย
ปลอดภัยไป
แม่ สวัสดีครับ
สวัสดี
บ่เข้าใกล้ดอก
หาเก็บถ้วยเก็บชามก่อนเด้อพี่น้อง
ยำกี่ซ้อนบ่
โอ้
พู้น ถ้วยชามน้ำมาก่อน
ไปเลยที่หลังคาไปบ่นั่นแม่นบ่ แม่น
พี่น้อง
เป็นยายแหลม
เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ เอาไว้นี่ซะก่อน แม่หนุ่ยหาเก็บสิ่งเก็บของก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตาม เบิ่งแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์ สู้ๆ พี่น้อง เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คน
พยาบาลพูดเลยมาหันว่าอัน
สำหรับคลิปนี้
ตั้งแต่ก่อตั้งบ้านมาพยาบาล
สำบายดีค่ะ